โอเคบทความ วันนี้เป็น บทความใหม่นะครับเป็นบทความของเดือน สิงหานะครับที่ผ่านมา เขาจั่วหัวเรื่องว่าเป็น Hot Aisle กับ Cold Aisle Containment นะครับ คำนี้อ่าน คำนี้ไม่ออกเสียง S นะครับอันนี้อ่านว่า aisle นะครับ มันหมายถึงทางเดินอ่ะมันหมายถึงทางเดินทางเดินในเครื่องบินทางเดินในโรงหนังอย่างเงี้ยนะครับทางเดินในโบสถ์อะไรเงี้ย ไอทางเดินที่เป็นช่องระหว่างเก้าอี้นั่งนะครับ ให้ดูรูปก่อนแล้วกัน เนี่ย คือนึกอ๋ออันนี้จะเป็นเรื่อง Data Center นะครับก็นึกถึงห้องที่มันยกพื้นนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายลมเย็นเข้าที่พื้น ให้มันขึ้นมาสัมผัสกับความร้อนที่ปล่อยจากไอ้ตู้เซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายพวกนี้นะครับแล้วความร้อนมันก็จะลอยขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ดูดออกนะครับ มันก็จะไหลแบบ ที่เขาเรียกว่าdisplacement น่ะไหลแบบ จากด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเป็นแผงเลยนะครับแล้วก็ออกข้างบนนะครับเรียก displacement นี่ไอช่องเนี่ยไอช่องทางเดินระหว่างแถวเนี่ย รู้สึกว่าไอ้ตู้พวกนี้เขาจะเรียกว่า rack มั้ง RACK rack นะครับ ก็ เนี่ยมันก็จะมีช่อง ทางเดินพวกนี้เรียกว่า aisle นะครับ <coughs> ถ้าให้เดาตามรูปก็คือ เขาคงเจาะ ช่องพื้น ให้อากาศเย็นมันขึ้นมาแถวหนึ่งแล้วก็ส่วนไอ้แถวอีกแถวหนึ่งที่ติดกันอะไม่มีการ ปล่อยลมเย็นขึ้นมาเพราะฉะนั้นอากาศร้อนมันก็จะเหมือนกับก็คือมันจะแบ่งเป็น cold aisle กับ hot aisle แบบ เห็นแบบนี้นะครับ เดาจากรูปที่สองอีกคราวนี้ เป็นแบบ ปล่อยลมเย็นขึ้นมาด้านนอกใช่ไหมแล้วก็ดูดลมร้อนออกตรงกลางนะมัน ตรงกลางนี่แล้วเขาก็มีปิดประตูด้วยเห็นป่ะ ก็คือเหมือนบังคับทิศทาง ของลมนะครับให้เป็นแบบนี้เนาะ อีกแบบหนึ่งคือปล่อยลมเย็นเข้าตรงกลางนะครับแล้วก็ บังคับลมให้อยู่ภายในนี้นะครับ แล้วก็ดันลมร้อนออกด้านข้าง ก็เดาว่าเขาคงจะวิเคราะห์นี่แหละว่ารูปแบบไหนมันดีกว่ากันอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ดูจากศัพท์อีกนะครับ contain เนี่ยนะเห็นคำว่า contain ใช่ไหมครับ contain containment เนี่ย contain มันแปลว่าบรรจุอะครับ container ก็แปลว่า บรรจุภัณฑ์อะเป็นกล่อง กระดาษกล่องพลาสติกอะไรเงี้ยก็เรียกว่า containment นะครับ หรืออย่างตู้คอนเทนเนอร์ก็คำเดียวกันก็เป็นตู้เอาไว้บรรจุสินค้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เดาได้แหละอย่างเงี้ยอย่างรูป B เขาพูดว่ามันเป็น hot aisle containment ก็แปลว่า ไอ้ช่องตรงกลางเนี้ยเขาปิดเอาไว้อะนะครับ คือ contain อากาศเอาไว้คือกักอากาศเอาไว้นะครับ กักอากาศร้อนเอาไว้ ก็เลยเรียกว่าเป็น hot aisle ส่วน รูป C เนี่ยคือ กักอากาศเย็นเอาไว้ในห้องเล็กๆอันนี้นะครับ ที่มีประตูเนี่ยก็เลยเรียกว่าเป็น cold aisle containment นะครับ อ่ะผมไม่มีความรู้เรื่อง data center เลยแหละนะ ก็ เดี๋ยวจะอ่านด้วยกันนี่แหละ โอเค ก็คืองั้นเราก็เห็นภาพแล้วว่า hot aisle กับ cold aisle containment นะคืออะไรก็คือไอ้รูป B กับ C เมื่อกี้ใช่ไหม เขาจะทำอะไรครับ เขาจะ comparing thermal performance ก็คือจะ เปรียบเทียบสมรรถนะการทำงานในเชิงความร้อนนะครับสำหรับการทำความเย็นให้กับ Data Center นะครับ บทความนี้ อันนี้มันน่าจะเป็นชื่อเกาหลีใช่ไหม ถูกไหมนี้ต้องถามแพนใช่ป่ะ ติ่งเกาหลีใช่ไหม คนนี้เป็นด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็เพิ่งจะเป็น Associate Member แปลว่าประสบการณ์รวมยังไม่ถึง 12 ปีนะครับ อ่ะ ดู จั่วหัวตรงนี้นะครับ บอกว่า ระบบการกักอากาศนะครับ กักอากาศใน Data Center เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น เทคนิคที่มีประสิทธิผลมากที่สุดนะครับ ในการควบคุมการทำความเย็นให้กับระบบ IT นะครับ ทั้งแบบ Hot Aisle Containment หรือว่า Cold Aisle Containment เนี่ย สามารถ ปรับปรุง นี้ผมยังไม่เข้าใจนะ predictability คือ predict แปลว่าทำนายใช่ไหม ability ว่าความสามารถ predictability หมายถึงความสามารถในการทำนาย อันนี้ผมยังแปลไม่ออกนะครับ ว่ามันเกี่ยวอะไรกับระบบปรับอากาศ หรือว่ามันเป็นหมายถึงความสามารถในการทำนาย ประสิทธิภาพในการทำงานของมันหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นรูปแรกเมื่อกี้รูปแรกที่เป็น uncontained เนี่ย uncontained raised floor เนี่ยคือ ไม่ได้มีการแบบกักแบบมีตัวปิดกั้นบังคับทางการไหลของอากาศเนี่ย อันนี้มันคงจะควบคุมยากยากกว่าอันนี้คือไม่ใช่ควบคุม ทำนายพฤติกรรมของมันอะยากกว่าอันนี้เพราะอันนี้เรารู้เลยใช่ไหมว่าอากาศมันถูกกัก ในเส้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะ เรียกว่า ทำนายประสิทธิภาพได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มี สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพในการกระจายลมเย็นนะครับ สมรรถนะการทำงานในเชิงความร้อนเนี่ยของทั้งสองแบบนะครับ ก็จะวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ quantify ก็คือแสดงให้เห็นเป็นตัวเลขอะนะครับ แสดงให้เห็นเป็นตัวเลขในบทความนี้นะครับ มีแล้วงานนี้เขาทำทั้งการซิมนะครับ สร้างแบบจำลองแล้วก็ทดลองจริงด้วยนะครับเนี่ยมีผลลัพธ์ทั้งสองแบบเลย เอามา เปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าทั้งซิมทั้งผลลัพธ์จริงเนี่ยแสดงให้เห็นว่านะครับ แบบ hot aisle containment น่ะ ปรับปรุง สภาพ ในเชิงสภาพเชิงความร้อนได้ดีกว่านะครับ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ วันนี้อาจจะเปิดหัวแค่นี้มั้ง อาจจะเอาประมาณนี้แหละเนาะเพราะเดี๋ยว ผมมีงาน 2 ทุ่มครึ่งประจำเลยว่ะ ก็ต้อง เลิกเร็วหน่อย ดูย่อหน้าแรกนะครับ เขาบอกว่า ค่า power density นะครับ ค่า คือแปลแล้วมันก็จะตลกตลกหน่อยนะ ค่าความหนาแน่นของกำลังไฟฟ้านะครับ ของ Data Center โดยทั่วๆไปแล้วนะ ก็จะมีช่วงค่าอยู่ระหว่าง 540 ถึง 2,200 นะครับ วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ก็แปลว่าเวลาเขาจะบอกว่า Data Center 11 มันกินไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนอ่ะ ก็ เนี่ยเขาคงบอกเป็นรูปนี้นะครับ เป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ทีนี้ก็นึกภาพอย่างนี้นะ สมมุติคุณนึกภาพพื้นเราใช่ไหม พื้นที่ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับนั่นคือ 1 ตารางเมตรใช่ไหม แล้วก็นึกถึงว่าในพื้นที่ 1 ตารางเมตรอันนั้นน่ะก็มีไอ้ตู้เซิร์ฟเวอร์ไปวางเนาะ และไอ้ตู้เซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะมันก็กินไฟ ประมาณนี้ครับ540 วัตต์จนถึง 2,200 นะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพอีก ก็คือ ถามว่าไอ้ตรงนี้มันเยอะแค่ไหนนะ500เนี่ย ก็ผมเทียบกับแอร์ผมนึกออกอะนะครับ คือถ้าแอร์1ตันใช่ไหมมันก็จะกินไฟประมาณ1กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยผมก็จะมองว่าโอ้ใน1ตารางเมตรเนี่ยกินไฟประมาณแอร์ครึ่งตันอะไรเงี้ยเนาะ อย่างอันเนี้ย2,200ก็ประมาณแอร์2ตันอะพื้นที่แค่นิดเดียวนะ1คูณ1เมตรนะ กินไฟเท่าๆกับแอร์2ตัวอะไรเงี้ยนะผมก็จะนึกภาพแบบนี้นะครับ หรือว่าจะนึกถึงกระติกน้ำร้อนอะไรเงี้ยนะกระติกน้ำร้อนแบบ กระติกน้ำร้อนก็กินไฟสูงนะ800ถึง1,000วัตต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้อ่ะ ในกรณีที่แบบ สุดสุดโต่งหน่อย extreme นะครับ มันก็อาจจะไปถึงขนาดนี้เลยนะ10,000 วัตต์เลยนะ สูงมากนะแอร์ เหมือนแอร์1ตัน10ตัวเลยนะ ในพื้นที่แค่1ตารางเมตรเองนะครับ ใน Hyperscale Data Center อันนี้คือ น่าจะเป็น Data Center แบบใหญ่มากๆเนาะขนาดใหญ่มากๆ มาตรฐานของระบบทำความเย็นเนี่ย คือ จำเป็นเดี๋ยวผมข้ามไอ้ท่อนนี้ไปก่อนนะ มาตรฐานการทำความเย็นเนี่ยนะครับ ก็ มีความจำเป็นนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม ความหนาแน่นของอุปกรณ์ IT นะครับ ซึ่งอาจจะหนาแน่นถึงขนาดนี่ไง30,000 วัตต์นะครับ30 กิโลวัตต์ต่อ1 rack นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้ามท่อนขยายเมื่อกี้ไปใช่ไหม that can respond to the change in IT industrial โอเค ก็คงคือเขาให้ภาพประมาณว่า อุตสาหกรรม IT เนี่ยมันมีแต่จะมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคือเหตุผลหนึ่งที่ผม ไปเจอบทความนี้แล้วคิดว่าเออผมอยากอ่านนะ เพราะว่า ชีวิตเราตอนนี้มันขึ้นอยู่กับ Data Center แบบเกือบตลอดเวลาเนาะเรากด Facebook กด Twitter กด YouTube เนี่ยมันคือการใช้งาน Data Center อยู่ตลอดเวลานะครับ ยกโทรศัพท์มาเมื่อไหร่ก็ใช่นะครับ อ๋อมา ไม่ผิดหวังเลยเนี่ย ติ่งเกาหลีบอกมาแล้ว อ่านว่าโชจินยอนนะครับ โอเค อ่ะเขาบอกว่ามันก็มีแต่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเพราะนั้นภายในพื้นที่จำกัดหนึ่งหน่วยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องพยายามอัดอุปกรณ์เข้าไปให้มันเยอะๆใช่ไหมมันจะได้แบบ ใช้พื้นที่คุ้มอ่ะเขาก็เลยยกตัวอย่างว่าเนี่ยมันอาจจะกินไปถึงขนาดนี้เลยก็ได้นะ30,000ซึ่งแบบอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเขาเลยใช้คำว่า hyper ไปแล้วอ่ะคือ extreme ไม่พอนะเมื่อกี้ extreme บอกว่าแค่10,000บอก hyper นี่คือแบบ โคตรของ extreme อีกก็กลายเป็น30,000ไปแล้วนะครับ เพราะนั้นหนักมากนะอันเนี้ยนึกออกไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเทียบเป็น cooling load เหรอ แอร์1ตันก็คือ 12,000 BTU ต่อชั่วโมงใช่ไหม เทียบเป็นหน่วย SI คือ 3.517 กิโลวัตต์ 3.517 กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นตีกลมๆเนี่ยคือถ้า rack อันนึงนะ rack อันนึงนี่มันขนาดเท่าไหร่สมมติ1คูณ1เมตร แบบเมื่อกี้คือแค่ไอ้ช่องว่าง1คูณ1เมตรอะคุณต้องใช้แอร์ตั้ง10ตันเนี่ย ตรงเนี้ย ซึ่งมันก็ ดุเดือดนะครับ เพราะว่าจริงๆแอร์1ตันมันจะกินพื้นที่ได้ประมาณ10ถึง16 9ถึง16ตารางเมตรอะเนาะแต่นี่ตารางเมตรเดียวนี่กินไปตั้งเกือบ10วัตต์ละไอ้10ตันละนะครับ การทำความเย็นเนี่ยเป็นข้อกังวลเลยแหละนะเป็น concern หลักเลยนะครับของ Data Center นะครับ อุปกรณ์ IT เนี่ยมันจะต้องถูกรักษาอุณหภูมิถูกรักษาอุณหภูมิให้มันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับ ตลอดเวลาเลยนะ อันนี้ฝรั่งจะอ่านว่า 24/7 นะครับ ก็คือตลอดเวลานะครับ 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็มันก็แพงมากเนาะในการต้องเปิดแอร์เลี้ยง Data Center ไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ด้าน supply side ของระบบนะครับ ก็คือ supply นี่คือด้าน ฝั่งห้องเครื่องอะฝั่งห้องเครื่องเนาะ demand side ก็คือฝั่งที่ต้องการทำความเย็นก็คือไอในห้อง Data Center นะครับ ไอฝั่ง supply side คือฝั่งห้องเครื่องเนี่ยก็จะมีตัว ฝั่งการทำความเย็นนะครับ การจ่ายไฟนะครับ การเดี๋ยวนะ power supply คือไฟที่จะจ่ายเข้าระบบอะนะครับ power distribution คือการเหมือนส่งจ่าย กำลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ พวก ไอการทำความ ไฟฟ้าที่ใช้ในระบบทำความเย็นของ Data Center เนี่ย เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของการใช้พลังงานทั้งหมดใน Data Center ความหมายคือไฟ สมมุติ Data Center กินไฟ100ก็คือครึ่งหนึ่งก็ไปใช้ในการทำความเย็นนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ไปใช้รันในตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะก็แปลว่าหนักมากนะกินไฟ100นี่ครึ่งหนึ่งต้องเอาไปทำความเย็นเลี้ยงเอาไว้นะครับ ทีนี้ ย่อหน้าถัดไปก็พูดว่าจุดประสงค์ของระบบในลักษณะนี้นะครับ hot aisle containment กับ cold aisle containment เนี่ย จุดประสงค์ของกลยุทธ์นะครับในการกระจายลมแบบ hot aisle หรือว่า cold aisle containment เนี่ย มาเป็นระบบที่ดู มีแนวโน้มที่ดีนะ prominent นี่มันหมายถึง มีดูดีมีอนาคตอะไรประมาณนั้นนะก็คือดูว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับการทำความเย็นใน Data Center นะ เพราะว่ามันสามารถกำจัดความร้อนออกจากอุปกรณ์ IT ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับCutting edge server คือไอ้เครื่องเซิร์ฟเวอร์แบบที่เป็น ทันสมัยอ่ะคือคำว่า cutting edge เนี่ยมันหมายถึง ทันสมัยอ่ะเวลาเราพูดว่า cutting edge เทคโนโลยีคือประเภทเทคโนโลยีล้ำสมัยแล้วอ่ะนะครับ นี่ถ้าแปลตรงตัวนะ edge มันแปลว่าขอบนะ cutting edge ก็คือคงแบบคมกริบอยู่ตรงขอบตรงมุมเป๊ะเลยคือมาแบบ ก็อยู่ตรง สุดๆแล้วอะเนาะสุดๆของขอบของ วัตถุอะไรอย่างเงี้ยนะ cutting edge ก็เลยเหมือนกับแบบเป็น ทันสมัยล่าสุดอะไรแบบนี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นทันสมัย ที่สุดตอนนี้นี่นะ ก็สามารถ เดินเครื่องนะครับ ในสถานการณ์ที่ โหลดมันอะโหลดของ IT อะมันเปลี่ยนไปมาได้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย กลายเป็นว่า ระบบทำความเย็นแบบ ดั้งเดิมอะนะครับ แบบ traditional เนี่ย มันก็ดูจะ มันแบบ unusual demand คือเหมือนกับ ความต้องการระบบปรับอากาศเดิมๆอ่ะก็ดูจะไม่ปกติซะแล้วอ่ะ คือ ผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะพูดว่าอย่างเวลา load ของ IT เหมือนกับมีคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆอย่างเงี้ย ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็คงกินไฟเยอะตามใช่ไหมแต่พอ traffic ของอินเทอร์เน็ตมันน้อยลงอ่ะ เซิร์ฟเวอร์มันก็จะฉลาดพอที่มันจะลดการใช้พลังงานของมันลงอ่ะประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่า load ของแอร์มันก็จะแบบแกว่งแกว่งแกว่งไปแกว่งมาใช่ไหมขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นระบบทำความเย็นดั้งเดิมที่มัน vary load ไม่ได้อะพวก fixed speed ทั้งหลายอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบมันจะดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แหละนะครับ นี้เขาก็บอกว่าเนี่ยระบบ Hot Aisle Cold Aisle เนี่ยก็จะช่วยปรับปรุงเนี่ย ความสามารถในการ ทำนาย load มั้งคงไอ้ predictability สม่ำเสมอแบบ เซิร์ฟเวอร์รุ่นเก่าๆอ่ะเนาะ แล้วก็ประสิทธิภาพของ ระบบทำความเย็นนะครับมันดีกว่านะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องนี้ด้วยนะครับ ช่วยเรื่องประหยัดพลังงานอย่างมากด้วยนะ significant นะครับ เมื่อเทียบกับ แบบ uncontained นะแบบ uncontained แบบดั้งเดิม ก็คือไอ้แบบเมื่อกี้ที่ว่าไม่มีการกั้นให้เป็น hot aisle cold aisle นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถ ลด พลังงานในการทำความเย็นได้ถึง 23% นะครับ แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรียกว่า PUE เนี่ย ก็ เทียบแล้วก็คือ ลดได้ถึง 10% นะครับ ตรงนี้ผมลืมไปอีกแล้วอะว่ามันคืออะไรอะมันตัวนี้มันคือตัวเลขที่บอกว่าเนี่ย Data Center ทั้งหมดกินไฟ 100 เนี่ย มันเอาไปใช้กับระบบ IT จริงๆอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง จะให้ดีเนี่ยคือกินไฟ100มันก็ควรจะไปใช้กับระบบ IT 100เลยถูกไหมนั่นคือดีที่สุดถูกไหมครับ จะได้ไม่ต้องไปเปลืองในการทำความเย็นแต่ว่า โลกแห่งความจริงมันไม่ได้ไงทีนี้มันก็เขาก็เลยกำหนดค่า PUE ขึ้นมาค่าหนึ่งอะว่าเป็นตัวบอกว่า Data Center ใช้พลังงานมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ คือพลังงานส่วนใหญ่ควรจะถูกใช้ไปที่ระบบ IT นะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่ที่แอร์ เนาะ ผม จำความหมายมันได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นตัวบอกว่า แอร์กินกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นตัวบอกว่าเซิร์ฟเวอร์กินกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอ่านต่อๆไปเขาคงจะบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวนะขอไปอ่านประวัตินายคนนี้ข้างล่างนิดนึง อ๋อเหรอสะกดอย่างนี้เรียกอ่านว่ายอนเหรอ ตัวยูนึกว่ามันจะอ่านว่ายุน
ยูเป็นสระ
เป็นอาจารย์นะครับ ใน ภาควิชานี้ Building and Plant Engineering ฮันไอ้นี่
ฮันแบ็ก
ฮันบัต
ยู
ไม่ถูกอ่ะ เป็นมหาวิทยาลัยนี้
มอที่เกาหลี
อันนี้อ่านว่าอะไรวะเนี่ย
ก็อ่านไม่ถูก
ไตยอนป่ะไม่รู้
แดจอนค่ะ
เกาหลีใต้นะครับ professor นี่ไม่ได้แปลว่าศาสตราจารย์นะครับ บ้านเรา รู้สึกอยากเป็นกันมากอะศาสตราจารย์อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าคำว่า professor นี่ความหมายของถ้าเป็นสายอเมริกันนะ professor นี่คือคำว่าอาจารย์ธรรมดานี่แหละ เนาะ ไม่งั้นพวก วูฟเวอรีนอะไรแม่งจะเป็น professor ได้ยังไงใช่ไหม เนาะ วันนี้อ่านเท่านี้ก่อนเนอะ นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ไปประชุมต่อละ